แล้วก็ตอนนี้นะฮะมาถึงช่วงที่สองนะเป็นช่วงของสัมผัสความเชื่อนั่นเองเป็นเรื่องราวที่หลายคนนะให้ความสนใจก็สงสัยนะฮะเรื่องราวของฮวงจุ้ยน้องเมย์
ใช่แล้วค่ะพี่ป๋องเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็มีความเชื่อในเรื่องของฮวงจุ้ยซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งศาสตร์ที่หลายๆคนก็หาคำตอบว่า
อืม อืม ครับ
ทำไมถึงจะต้องมีฮวงจุ้ยทำไมถึงจะต้องดูฮวงจุ้ยก่อนที่จะสร้างบ้านหรือว่าทำบริษัท
อืม ครับ ไม่ต้องคนอื่นแล้วฮะพี่เองนี่แหละสงสัยพูดตรงๆนะเพราะว่าจะสร้างบ้านทีทำบริษัททีเออทำไมทุกคนเลยนะต้องแบบว่าโฟกัสที่คำว่าฮวงจุ้ยก่อนเป็นอันดับแรกมันมีเหตุผลอะไรทำไมต้องทำทำแล้วมันได้อะไร
ค่ะ พูดไปแล้วก็เหมือนพิสูจน์ไม่ได้แต่พี่ป๋องคะเรื่องที่พี่ป๋องกำลังสงสัยและเมย์ก็เชื่อว่าคุณผู้ชมก็สงสัยเช่นเดียวกัน
อืม ครับ อืม
วันนี้เมย์มีคำตอบเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยมาให้แล้วเพราะว่าได้ไปสัมภาษณ์อาจารย์ท่านหนึ่งแล้วท่านก็ได้บอกถึงเหตุและผลว่าทำไมถึงจะต้องมีความเชื่อในเรื่องของฮวงจุ้ยนั่นเอง
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ
ผมเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยนี้มากเลยนะครับ
ก็เชื่อค่ะ ก็เชื่อบ้างเหมือนกันค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราได้มีการเกริ่นกันมาแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยเกี่ยวกับเรื่องของการจัดบ้านจัดที่ทำงานต่างๆเพื่อที่จะเสริมดวงวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันกับผู้ที่มีความรู้และสามารถที่จะตอบคำถามให้กับเราได้ว่าทำไมเราถึงต้องมีความเชื่อในเรื่องของฮวงจุ้ยทำไมเราถึงต้องมีการจัดบ้านตามแบบที่คนโบราณโบราณเขาเคยบอกมาวันนี้ต้องขอต้อนรับค่ะอาจารย์เจนเปิดลิขิตค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะแน่นอนเลยวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของฮวงจุ้ย
ค่ะ
หลายๆคนก็เลยมีความสงสัยหรือว่าอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยฮวงจุ้ยมันมีความสำคัญกับชีวิตของเราเนี่ยจริงหรือเปล่าคะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องเกริ่นในเรื่องของฮวงจุ้ยก่อนนะคะ คำว่าฮวงจุ้ยนะคะ ก็คือศาสตร์นะคะ ที่ผสมผสานสร้างความสมดุลนะคะ ระหว่างนะคะ สังคมมนุษย์นะคะ และก็ธรรมชาตินั่นเอง เราจะนำพลังนะคะ ทั้งห้าเข้ามาใช้ ซึ่งพลังทั้งห้าก็คือธาตุทั้งห้านั่นเองค่ะน้องเมย์
ค่ะ
ธาตุทั้งห้านะคะ ก็มีนะคะ ดินนะคะ น้ำนะคะ ไฟ ไม้ แล้วก็ธาตุทองนั่นเองค่ะ
จริงๆคำว่าฮวงจุ้ยเนี่ยมันมีการแบ่งเป็นฮวงจุ้ยของไทยฮวงจุ้ยของจีนแบบนี้ไหมคะมีศาสตร์ที่แบ่งกัน
ค่ะต้องบอกก่อนนะคะ สมัยก่อนเนี่ย ฮวงจุ้ยนะคะ ก็จะนำนะคะ ในเรื่องของรูปแบบนะคะ หรือความรู้เนี่ยมาจากทางประเทศจีนนะคะซึ่งทางประเทศจีนเนี่ย
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยนะคะ ธาตุนะคะ ในการปรับฮวงจุ้ยจะมีแค่สี่ธาตุนะคะก็คือมีธาตุดิน
ค่ะ
ธาตุน้ำ ธาตุลม แล้วก็ธาตุไฟ พอมีการปรับฮวงจุ้ยกันเรื่อยมาเนี่ย เรานะคะ ก็นะคะ มองว่าธาตุลมเนี่ยเป็นอากาศธาตุ ดังนั้นเนี่ยการปรับในเรื่องของธาตุลมเนี่ยไม่มีรูปแบบหรือไม่มีเขาเรียกว่าแบบแผนที่ชัดเจนนะคะ
อืม ค่ะ
เอ่อ ทางนะคะ ฮวงจุ้ยจีนเนี่ยก็เลยเปลี่ยนธาตุลมเนี่ยโดยการที่เอาสิ่งที่มองเห็นจับต้องได้เข้ามาแทน ก็คือธาตุไม้กับธาตุทอง ยกตัวอย่างเช่นฮวงจุ้ยบ้านเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันว่าเราอยู่บ้านเนี่ยหนึ่งในสามของชีวิตของเรา และช่วงเวลาที่เราอยู่ในห้องนอนของเราเนี่ยนะคะ พลังจักระทั้งเจ็ดของเราจะได้รับการชาร์จ อ่าบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมชีวิตไม่ดีการงานไม่ดีตัดสินใจไม่ดีเผอิญว่าเราไปนอนในห้องนอนที่อาจจะมีขื่อนะคะอยู่บนหัวนอนเรานะคะทำให้เวลาเรานอนเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนกับว่านอนหลับไม่สนิทและที่สำคัญในหลายๆท่านนะคะกำลังนะคะเก็บระเบียบในเรื่องของกระจกในห้องนอน
อืม ค่ะ อืม
สมัยก่อนนั้นก็พักอยู่กับแฟนที่ห้อง อ่า แต่ว่าไปอยู่ไปได้ระยะหนึ่ง ผมเริ่มรู้สึกว่าเออมันมันนอนแบบมันผวาทุกคืนมันนอนไม่ค่อยหลับอะครับ ก็เลยไปหาอาจารย์ท่านหนึ่งเขาก็ทักมามาเลยนะว่าอ่ามีกระจกอยู่ปลายเท้าหรือเปล่าเขาบอกว่าถ้ามีกระจกอยู่ปลายเท้าหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราเนี่ยแบบตื่นมาแล้วเห็นกระจก หรือว่ามีอะไรสักอย่างมาสะท้อนกระจก จะทำให้เราแบบหลับไม่สนิท
อ่ะบางคนบอกว่า
ค่ะ
กระจกในห้องนอนเนี่ยไม่ควรจะให้ตัวกระจกเงาเนี่ยสะท้อนมาที่เตียงหลายคนเขามีความเชื่อว่าถ้ากระจกเงาสะท้อนมาที่เตียงเนี่ยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของชีวิตคู่ไม่ค่อยราบรื่นอันนี้เป็นเรื่องจริงไหมคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะจริงค่ะก็คือก็อย่างที่บอกอะค่ะคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยถ้าสมมุติว่าน้องเมย์เนี่ยได้ไปนอนในเอ่อเตียงที่มีกระจกส่องมา
ค่ะ
บางทีกลางคืนเราเกิดผวาเห็นเงาตัวเองในกระจกเออตกกระจายทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่านอนหลับไม่สนิทนะคะลองสังเกตดูว่าพอเราเอากระจกออกไปข้างนอกห้องเนี่ยเราจะนอนได้นานมากขึ้น
อืม เราจะไม่เกิดความกังวล
ถูกต้องนะคะ
ค่ะพูดถึงประตูบ้านดีกว่าค่ะ ก็จะมีเรื่องของตามหลักฮวงจุ้ยอะค่ะ อาจารย์เจนที่ว่าประตูไม่ควรจะตรงกัน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นประตูบ้าน หรือประตูห้องนอน
อย่าสร้างประตูบ้านตรงกันแบบหน้าบ้านหลังบ้านอะไรเงี้ยอืมเราก็สงสัยว่ามันเป็นเพราะอะไรเขาก็เลยบอกว่าอ่าอาจจะเป็นแบบทางผีผ่านอย่างเงี้ยมันจะทำให้แบบบ้านไม่มีความโชคดีอะไรเงี้ยค่ะประมาณนี้ไปถามแบบพวกแบบ คนที่รู้ฮวงจุ้ยจริงๆเขาบอกว่าแบบเพื่อเป็นการแบบให้ลมภายในบ้านอะหมุนเวียนดีเป็นบ้านที่แบบสบายอย่างเงี้ยค่ะอยู่แล้วสบายไม่ร้อนใจไม่ทุกข์ใจ
ค่ะก็คือสมมุติว่าประตูหน้าบ้านเรานะคะตรงกับประตูหลังบ้าน
ค่ะ
แล้วไม่มีเฟอร์นิเจอร์อย่างเช่นตู้อะไรขวางเลยสมมติตรงเป็นดิ่งไปเลยมันเหมือนกับว่าลมผ่านโดยตรงจากประตูสู่ประตูแต่ไม่ไหลเวียนไปจัดการในเรื่องพลังด้านลบในบ้านของเรามันก็เหมือนกับลมเนี่ยไหลผ่านไปแต่ถ้าสมมุติว่าเราทำกันเยื้องกันอย่างเช่นว่าอ่าประตูหน้าบ้านอยู่ฝั่งหนึ่งอ่าประตูหลังบ้านอยู่ฝั่งหนึ่งพอลมเข้ามาปุ๊บลมจะสัมผัสทุกอย่างในบ้านเพื่อลมจะหาทางออกไปอีกจุดหนึ่งอย่าลืมว่าธรรมชาติของลมคือเมื่อเข้ามาแล้วเขาจะหาทางออกไปนะคะแต่ถ้าเราทำให้เขาออกไปเร็วจนเกินไปโดยที่ไม่ได้ไปปล่อยพลังในเฟอร์นิเจอร์ต่างๆหรือมุมต่างๆในบ้านเนี่ยอาจจะทำให้หนึ่งคนในบ้านป่วยไม่สบายสองเอ่อทำให้บ้านเกิดกลิ่นอับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำให้เหมือนกับว่าบางทีเนี่ยเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมบ้านเราเนี่ยคล้ายๆทางผีผ่าน
ค่ะ
เอ่อทางผีผ่านมันก็คือพลังนะคะที่แบบรู้สึกว่าเอ่อเราสัมผัสได้ถึงวิญญาณบางทีจะมีความรู้สึกอึดอัดไงเออมันก็จะคล้ายๆความรู้สึกเดียวกับบ้านอบนั่นแหละ
อื ม พอพูดถึงคำว่าทางออกหรือว่า ทางต่างๆเนี่ยก็ต้องมาพูดถึงเรื่องของบ้านที่ตั้งอยู่ในทางสามแพร่ง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยกังวลมากๆตรงนี้เนี่ยมันมีผลกับฮวงจุ้ยจริงหรือเปล่าคะอาจารย์
ค่ะก็คืออย่างที่อาจารย์บอกนะคะว่าฮวงจุ้ยเนี่ยจะคำนึงในเรื่องของความปลอดภัยอย่างสมมุติว่าเรากำลังนั่งอยู่ข้างหน้าบ้านบ้านเราเนี่ยอยู่ตรงทางสามแพร่งพอดีเดะเลยแล้วมีรถเข้ามาเอ่อวิ่งเข้ามาด้วยความเร็วเราจะรู้สึกเสียวและจะรู้สึกมีความรู้สึกว่าบ้านเราเนี่ยไม่ปลอดภัยหลายๆคนก็จะปิดนะคะเอ่อทางสามแพร่งโดยการที่สร้างรั้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ปิดแล้วก็ไปทำประตูหน้าบ้านเนี่ยให้เลยทางสามแพร่งไปค่ะ
แล้วอย่างบางคนที่เขามีการแก้ไขฮวงจุ้ยของบ้านทางสามแพร่งด้วยการให้นำกระจก
ค่ะ ค่ะ
ไปวางเอาไว้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเผื่อว่าอธิบายตามวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถที่จะอธิบายได้ไหมคะตรงนี้
ก็คือเหมือนกับว่าพอคนขับรถมาเห็นกระจกอ่าเขาเห็นตัวเองก็อาจจะชะลอการติดกระจกตรงนั้นในเอ่อเรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะช่วยนะคะทำให้คนขับขี่เนี่ยมีสติมากยิ่งขึ้นสิ่งแก้เหล่านี้ถามว่าเอ่อช่วยอะไรเราได้บ้างอันดับแรกช่วยให้คนที่อยู่ในบ้านเกิดความสบายอกสบายใจอ่าสองเนี่ยคือทำให้คนที่ขับขี่มาเนี่ยรู้สึกว่าอ้อตรงนี้นะมีเอ่อบ้านอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าใครที่อยู่บ้านนะคะตรงทางสามแพร่งนะอาจารย์บอกได้เลยอย่านะคะไปกังวลนะคะทุกอย่างความปลอดภัยทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยนะคะก็คือตัวเราเนี่ยถ้าเรารู้ว่าบ้านเราอยู่ทางสามแพร่งนะคะก็ติดไฟหน้าบ้านให้สว่างหน่อยก็จะช่วยให้นะคะลดนะคะในเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นได้นั่นเองนะคะ
อืม นะคะก็เป็นวิธีการแก้ไขหรือที่เขาเรียกกันว่าการแก้ฮวงจุ้ยนั่นเองทีนี้เนี่ยเราคุยกันมาต้องเยอะแล้วค่ะอาจารย์เจนในหลักของฮวงจุ้ยจริงๆอยากให้อาจารย์เจนสรุปให้หน่อยว่าจริงๆแล้วเริ่มแรกเลยข้อห้ามหรือว่าสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญที่สามารถจะยึดเป็นหลักเดียวกันได้เนี่ยจะมีส่วนไหนบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ อันดับแรกคือหนึ่งเรื่องความปลอดภัยอันดับที่สองอย่าใส่ธาตุอะไรมากจนเกินไปอันดับที่สามที่เป็นนะคะจุดหรือหัวใจของฮวงจุ้ยคือคำนึงในเรื่องของระเบียบเรียบร้อยและความสะอาดก็คือฮวงจุ้ยที่ดีเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเนี่ยรับชมแล้วมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะปรับฮวงจุ้ยอย่างไรดีนะคะก็คำนึงในเรื่องของความสะอาดด้วยนะคะ
ค่ะสุดท้ายเลยค่ะอาจารย์เจนพอฟังมาแบบนี้แล้วเนี่ยแล้วถ้าเผื่อว่าเราปฏิบัติตามหลักฮวงจุ้ยมันจะสามารถช่วยทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือว่าทำให้ชีวิตของเราดีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
ค่ะบอกเลยนะคะว่าฮวงจุ้ยเปลี่ยนชีวิตคุณแน่แต่จะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นนะคะขึ้นอยู่กับตัวของคุณเมื่อเราปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยได้สมบูรณ์ที่สุดแล้วอย่าลืมปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตของคุณจะทำให้การปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยของคุณในครั้งนั้นเนี่ยผลนะคะหรือประสิทธิผลเนี่ยทำงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ
ที่บ้านเนี่ยข้างล่างก็จะเป็นออฟฟิศแล้วก็ขายขายของไปด้วย พี่น้องเราชอบเข้าตรงรั้วบ้านข้างๆ แล้วเดินเข้าไปประตูหลังพอซินแสมาเข้ามาเนี่ยเขาก็บอกว่าให้เราเนี่ย เข้าประตูด้านหน้าแทน ประตูหลังบ้านเนี่ยมันคือการเข้าของความโชคร้ายหรืออะไรแบบนี้ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยเกี่ยวกับพวก การค้าขายรู้สึกว่าจะดีขึ้นมาก
และนี่ก็คือเรื่องราวของฮวงจุ้ยของความเชื่อที่หลายๆคนเนี่ยพูดต่อๆกันมาวันนี้เรามาหาคำตอบให้กับคุณผู้ชมแล้วว่าจริงๆแล้วหลักของฮวงจุ้ยไม่ได้ต่างอะไรกับการใช้ชีวิตปกติเพียงแต่ว่าทำให้คุณนั้นสามารถใช้ชีวิตได้แบบมีสติมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเดียวกันแต่ว่าตอนนี้ค่ะกลับไปหาพี่ป๋องกันก่อนค่ะ
โอ้โห ต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่องราวของฮวงจุ้ยนี่สำคัญจริงๆนะฮะ
ค่ะ
แล้วถ้าจะว่ากันไปเนี่ยถ้าจะอธิบายนี่มันก็เยอะแยะมากมายนะ แต่มันก็สามารถจะบอกได้ด้วยหลักเหตุและผลนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
เออมีเหตุมีผล
ใช่แล้วค่ะ
เหมือนกับเรื่องของทางสามแพร่งที่บางคนบอกว่าไม่ดี จริงๆแล้วก็คือถ้าว่าตามจริงคือขับรถไปแล้วเกิดบ้านอยู่ตรงทางสามแพร่งเนี่ย
ค่ะ
รถมันพุ่งไปก็อาจจะมีสิทธิ์ชนบ้านได้
ใช่แล้ว
ก็ต้องมีการติดอะไรกระจกกระจกไว้อย่างที่น้องเมย์หรือว่าท่านอาจารย์ท่านอธิบายไว้
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลค่ะก็มีเหตุและผลในตัวของมันเองและทั้งหมดนั้นก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการยึดเหนี่ยวจิตใจเสริมความมั่นใจให้กับการใช้ชีวิตประจำวันของเราเอง
ครับ อืม คราวนี้เรื่องราวของฮวงจุ้ยเราไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเราจะกลับมาติดตามกันในช่วงของเตือนภัยใช้สติน่าสนใจครับ
ค่ะ